เราได้ให้ลุงวัดทำธุรกิจขายไวน์มาถึง 2 EP ด้วยกันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะไม่ชอบหน้าลุงแค่ไหน แต่เพราะด้วยทักษะ charisma ของลุงที่สูงถึงเลเวล 9 ทำให้ลุงวลาดของเราร่ำรวยจนมีหน้าร้านไวน์หรูๆ และจ้างพนักงานมาช่วยทำไวน์ขาย ถึงแม้พนักงานจะแจ้งลาออกแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นพนักงานร้านเราอยู่ดี อีอีมาลุ้นกันต่อค่ะว่าใน EP นี้ลุงวลาดของเราจะหาใครมาแต่งงานด้วยได้หรือยังไหนๆในเมื่อการเงินก็ไม่ใช่ปัญหาของลุงขนาดนั้นแล้วนะคะ ในตอนนี้ดิฉันคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องมาหาทาง rebrand ชื่อเสียงคุณลุงได้แล้วค่ะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือ คุณลุงเขามีนิสัยติดแห่นะคะแห่ทีติดลบกันทั้งบางเลยค่ะ คือเขาก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ให้ไม่แห่อะไรอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์กับใครได้เลยแบบต่อหน้าก็คือไม่สามารถจริงๆ และดิฉันคิดว่าน่าจะต้องใช้ตัวช่วย ดิฉันเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมแนะนำมาไหมนะ อาจจะเป็นการเล่าแชร์ประสบการณ์ว่า เหมือนให้คุณลุงใช้ Social Bunny ใช่ไหมเพิ่มความสัมพันธ์กับชาวบ้าน กับใช้คริสตัลที่สามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นได้ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากดิฉันขอลอก ก็คือเราจะใช้ฟีเจอร์ Social Bunny ที่มากับแพ็คเสริม High School Year นะคะ แล้วพอเราเปิด Bunny Social มาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เอาง่ายๆ มันก็เหมือนกับแอปตัว F ในบ้านของเรา ไหนซิเรามา add เพื่อนกันดีกว่า Go meet more sim อย่าบอกนะ แม้แต่ add เพื่อนเราก็ยัง add ไม่ได้อย่างนั้นนะหรอ Oh my god มนุษย์เหล่านี้ไม่รับ add แล้วหรอทุกคน เขาไม่รับ add friend จากเราเลยสักคนหรอคะทำไงดีเนี่ยลุง หวังจะพึ่งเทคโนโลยีที่วัยรุ่นเขาฮิตกัน เราก็โดนบอยคอตออกจากโซเชียลนั้นๆซะด้วย so sad เราควรทำไงคะทุกคน โอเคไว้ค่อยคิดหาทางละกัน มาทำไวน์สตรอเบอรี่เพิ่มละกันนะคะ แล้วประเด็นตอนนี้คือเราเข้าหน้าซัมเมอร์นะทุกคน แปลว่าสตรอเบอรี่ที่เราปลูกนั้นมัน out of season ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว เราน่าจะต้องโละสวนใหม่หมดเลย ถึงแม้ว่าจะวิบวับวิบวับก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวไว้ในตอนเช้าเดี๋ยวเราให้เหล่าพนักงานของเรามาดูแลสวนละกัน แล้วตอนนี้พนักงานของเราก็ตื่นมาแล้วพร้อมกับ moodlet หิวข้าวมาก เพราะฉะนั้นไปกินข้าวค่ะ ครั้งที่แล้วเราลืมแนะนำชื่อพนักงานไปนะคะ น้องคนนี้มีชื่อว่าเคนจิ ซึ่งเป็นพนักงานคนแรกของเราที่มาขอลาออก แต่ก็ลาออกไปก็เท่านั้น <laughs> ไหนๆน้องเคนจิของเราก็ตื่นแล้ว งั้นเราจะให้น้องมาทำสวนก่อนเลยละกัน แอบรู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ต้องโละหมดเลย แต่ว่าก็มันไม่ได้ให้พืชผลอะไรกับเราแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนแปลง พนักงานคนที่2ของเราพลังงานก็เขียวแล้ว เพราะฉะนั้นตื่นมาช่วยเพื่อนทำงานเดี๋ยวนี้ และพนักงานคนที่2คนนี้ก็มีชื่อว่าน้อยหน่านะคะ ดิฉันเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะให้ลุงวาจีบกับพนักงานคนใดคนหนึ่งใช่ไหมความคิดเห็นลุงวาต่อพนักงานทั้งสองคนก็คือกับน้อยหน่าก็คือไม่สเปค ส่วนกับเคนจิก็คือเข้ากันไม่ได้ อย่าว่าจะจีบเลยค่ะ ให้เขาญาติดีกันก่อน และสองคนนี้ทุกครั้งที่เข้าใกล้ลุงเมื่อไหร่จะขึ้น moodlet ว่า worst boss ever แต่ถ้าจะหวังให้สองคนนี้จีบกันก็คือสองคนนี้เขาชอบผู้หญิงนะคะทุกคน เลิกเมาแล้วมาทำสวนค่ะพนักงาน เลิกเมาแล้วมาทำสวนเฮ้ยมะนาวปลูกได้เลย ก็คือเป็นหน้าปลูกมะนาวโอ้เป็นต้นมะนาวต้นใหญ่ มาเอาใจช่วยกันค่ะว่าน้องน้อยหนาจะรอดหรือไม่หวังว่าหนูจะอดทนได้นะลูก ใน EP ที่ 3 นี้ดิฉันหวังว่าเราจะสามารถไปเน้น storyline ของคุณลุงได้นะ แต่ก็คือ plan มาอย่างดีว่าเราจะใช้ Social Bunny ในการอัปเดตค่าสังคมของคุณลุงสรุปก็คือเราโดนแบน แต่อย่างน้อยใน EP นี้เราจะต้องทำชั้นล่างชั้นหนึ่งนี้ให้ครบให้เสร็จได้สักที แต่ธุรกิจก็อาจจะเดินยากนิดนึง ถ้าเรามัวแต่ต้องรอตอนกลางคืน เพื่อให้ลุงมาขายไวน์ออกได้หมดอย่างรวดเร็ว และดิฉันก็เห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอีกแล้วว่า การที่เราจะเปิดโต๊ะขายแล้วขายได้ดีๆ ขายได้เยอะๆนั้นขึ้นอยู่กับ skill charisma ด้วย เพราะฉะนั้นเรามาเข้า build mode กันเลยดีกว่า เราจะเปลี่ยนชั้นใต้ดินของเรานะคะ ให้เป็นโซนของพนักงานล้วนๆเลย กินนอนอาบน้ำเรียนรู้และทำงานจะเกิดขึ้นภายใต้ในที่แห่งนี้ เรื่องคุณลุงทำความสะอาดไม่เนียบนะเนี่ย มีอยากได้ทั้งสองจุดขอปิดไฟก่อน ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งดิฉันจะให้ตรงนี้เป็นโซนทำไวน์เดินเข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอครัวนะคะแล้วเราก็จะทาผนังเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้เพื่อเพิ่มสีสันให้กับชีวิต แล้วเราก็จะปูด้วยพื้นไม้แบบเรียบๆแบบนี้ให้ดู cozy และเคาน์เตอร์สีเหลืองอันนี้ของ Home Chef Hustle ก็คือน่ารักมากปิ๊งหนึ่ง เราก็จะซื้อเตาจาก kit ใหม่ที่ดิฉันเพิ่งซื้อก็คือ Restoration Kit นะคะ ซึ่งน่ารักมาก สีเหลือง แต่หลังจากที่เรากดซื้อเท่านั้นปุ๊บ มันก็จะพังค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพนักงานอยากจะใช้เตาต้องมาซ่อมค่ะ และแน่นอนเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องมีสิ่งนี้ด้วยค่ะ เพราะอันตรายมาก ส่วนโซนกินข้าวดิฉันอยากจะให้มันอยู่ตรงนี้ตรงกลางไปเลย เก้าอี้งานบุญละกันนะคะอ่ะเอาไปนี่เยอะๆเลยเพราะดิฉันมีแผนที่จะเพิ่มพนักงานนะคะ เราก็ซื้อโซฟาจากภาคอีโคอันนี้ให้พนักงานมานั่งใช้ มีของตกแต่งให้นิดหน่อยจะได้ดูไม่แห้งแล้งจนเกินไป ตรงนี้ก็ว่า มีพรมให้ด้วยแบบแกล้งๆส่วนตรงนี้ก็จะให้เป็นชั้นหนังสือเอาไว้ให้พนักงานของเราเรียนรู้ ไม่มี taste อะไรทั้งนั้น mix และไม่ match ซึ่งจะงอยตรงนี้คืออะไรก็ไม่ต้องไปถามนะคะ ไม่ต้องอยากรู้หรอก ส่วนเตียงเราก็จะยังคงให้พนักงานนอนแบบเตียง2ชั้นนะคะ จริงๆ อยากให้มีตรงกลางด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าขึ้นมาใช้ได้หรือเปล่า มันดูเป็นหอนักศึกษามากเลยอะถ้านอนกันแบบนี้เราย้ายเตียงมาอยู่ตรงนี้ละกัน แล้วส่วนตรงนี้ก็จะตีเป็นกระจกให้ตกแต่งเล็กน้อยตรงนี้ก็ด้วยส่วนเตียงเราก็เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ละกันจะได้ดูแบบว่าหลากหลายเสื้อนี้ของ Sleek Bathroom นะคะทุกคนสวยมาก I love แล้วก็ให้สวอตมาเยอะอยู่นะ ซึ่งว้ายสีชมพูนี่สวยมาก และโถชักโครกลอยอันนี้ก็ของ Sleek Bathroom เช่นเดียวกันสวยมาก Oh my god แต่ที่ฉันลืมไปว่าของ Sleek Bathroom เขาก็มีผนังห้องน้ำมาให้แบบนี้เราก็จะเอาสีฟ้านี้ไปเลยแล้วกันนะคะ ตุ้งและพื้นก็เช่นเดียวกัน พอเข้าสีฟ้าทั้งห้องแล้วมันสวยจึ้งมากทุกคน แล้วก็ซิงค์ล้างหน้าของ Sleek Bathroom ก็ดีงามไม่แพ้กัน ดูสิมันน่ารักมาก เราก็จะเอาซิงค์ล้างมือมาไว้ตรงนี้ละกันน่ารักมา ก I love แล้วเขาก็มีกระจกอันนี้ด้วย ซึ่งโอ้ยดูดีกลายเป็นว่าห้องน้ำพนักงานนี่คือดูดีมากเลยนะทำเป็นเล่น ต้นไม้จาก Sleek Bathroom น่ารักอีกแล้ว แล้วก็จะขอแปะไว้ตรงนี้เพื่อให้ห้องน้ำไม่ดูแห้งแล้งจนเกินไป ไม่ต้องแปลกใจเลยนะ ถ้าพนักงานเข้าห้องน้ำนานอะบอกเลยแบบไม่ต้องแปลกใจ ส่วนของกระจุ่มกระจิ่งเล็กๆบางอย่างอ่ะดิฉันก็จะ เอามาหลบไว้แถวๆตรงนี้แทน ของ Sleek Bathroom เขาก็มีบานกั้นกระจกมาให้เราแบบนี้ถึงแม้ว่าตรงนี้ก็จะเปียกเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราให้ตรงนี้แห้งไง <laughs> แล้วของ Sleek Bathroom เขาก็ให้ไฟมาด้วยเช่นกันอันนี้น่ารักมาก สรุปก็คือพนักงานได้ใช้ห้องน้ำหรูนะคะทำเป็นเล่นโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเข้าไปในห้องทำงานซึ่งโซนทำงานดิฉันก็จะให้เป็นโทนห้องแบบนี้เลย วาง2ตรงนี้อีก1ตรงนี้อีก2ส่วนประตูทางลงไปที่พนักงานโอลี่ก็จะเป็นประตูทรงนี้ อาจจะดูน่ากลัวหน่อย แต่พอลงไปข้างล่างปุ๊บ มันก็ cozy ดูเป็นบ้านอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะแอบแห้งแล้งนิดนึงก็ตาม แต่ว่ามันก็ใช้ได้สุขสบายดีนะทุกคนนี่ โดยเฉพาะห้องน้ำที่ทั้งเซตเป็นของ Sleek Bathroom นะคะ บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นที่ที่พนักงานสิงอยู่ทั้งวันแน่นอน เราหวังว่าพนักงานจะ happy กับการที่เราลงทุนให้พวกเขาขนาดนี้ <laughs> ไหนๆเราก็เข้ามาในบิลบอร์ดแล้ว เราก็ขอสักเล็กน้อยละกัน ในโซนตรงนี้ที่ฉันจะทำเป็นห้องครัวนะคะทุกคนถึงแม้ว่าโรงฟ้าจะไม่จำเป็นจะต้องมีห้องครัวก็ตาม แต่คิดว่ามีเอาไว้ตบตาแขกสักหน่อยก็น่าจะดี แล้วภายนอกดิฉันคิดว่าเราควรที่จะปาดทั้งหมดมาตรง นี้เลยตรงนี้ก็ถือว่าซ่อมแล้วก็ใช้หน้าต่างของภาคแวมไพร์อันนี้ตรงนี้1เอาจริงๆ ถ้าเราทำแบบนี้มันเหมาะกับการเป็นห้องครัวปะไม่รู้เหมือนกันแต่มัน grand และ I like it เปลี่ยนสีให้มันเป็นนี่ ซึ่งการที่เรามาทรงแบบนี้แล้วดิฉันคิดว่าห้องครัวของเราก็คงไม่พ้นสไตล์ที่เรียกว่า Dark Academia แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำห้องครัวนี้ให้ Dark Academia ได้อย่างไรบ้างซึ่งอย่างแรกดิฉันคิดว่า base ทุกอย่างของเรามันก็ควรจะเป็นงานไม้ และอันที่เข้าตาที่สุดนั่นก็คือของ Horse Ranch อันนี้ถึงแม้มันจะดูผุพังนิดหน่อย แต่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่าตามกาลเวลาอะไรประมาณนั้น และตู้เย็นที่ถูกใจดิฉันมากนั่นก็คือตู้เย็นไม้อันนี้จากภาค Snowy Escape มันให้ความไม้ที่มันแบบกึ่งเก่ากึ่ง modern ดี ก็จะเอาไว้ตรงประมาณนี้ และเตาที่ต้องใช้ไฟจากฟืนอันนี้มันก็โคตรจะ Dark Academia มากเลย ดิฉันจะเอาไว้ตรงนี้เราเอาแบบลากออกมา มันเกินอ่ะ มันเกินเรื่องเนี่ย นี่เลยเป็นโซนแบบโซนทำอาหารเท่านั้นอ่ะท่อดูดควันเราก็จะใช้อันนี้ไปเลย คิดอะไรไม่ออกก็ใช้หินกลบไปค่ะ แล้วก็เอาไปใส่วางกลบๆไว้ และก้อนสุดท้ายก็วางไป ปึ้งตรงนี้ ก็ถือว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นละมั้งนะจริงๆดิฉันรู้ว่ามันมี debug อะไรที่มันจะสามารถช่วยเราได้มากกว่านี้แหละ แต่ก็ขอผ่านไปก่อนได้ไหมถึงแม้ว่าเราจะเน้นความเป็น Dark Academia อย่างไร แต่เราก็จะซื้อที่ล้างจานมาใช้ค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างมือสุด glam อันนี้ แล้วก็เพิ่มความขลังของที่นี่ด้วยการใช้ไฟแบบเทียน แล้วใน base game เราก็มีต้นไม้แบบแนวห้อยๆ อย่างนี้ เราก็เอามา DIY ตรงประมาณนี้น่าจะใช้ได้อยู่ ส่วนพวก clutter ห้องครัวเราก็จะเอามาวางเรียงกันไว้แบบนี้ให้มันดูมีความมีชีวิตชีวา ส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า kit ที่ดิฉันเลือกใช้ก็จะต้องเป็น Slick Bathroom แน่นอนค่ะเพราะและของ Slick Bathroom โทนทึมๆ ที่น่าจะถูกใจลุงวัดเขาก็มีให้แบบนี้เช่นเดียวกันส่วนตัวพื้นเราก็จะเอาสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ละกัน ดูดีมาก ดูดีมาก อย่างแรกเราจะกั้นโซนฉี่ไว้ตรงนี้ วางชักโครกสีดำเข้าเซตเหมือนกันไว้ตรงนี้ ทิชชู่ไว้ให้แขกด้วยตรงนี้ ส่วนตรงนี้เข้ามาก็เจอซิงค์ล้างมือตรงนี้โอ้ดูดีไหนๆเขาก็มีถาดนี้มาให้แล้วเราก็จะกดเอาดึงออกมาให้มันเท่าให้มันเท่ากันประมาณนี้ โอเค นี่เลยมีวิบๆหน่อยการต่อเติมแบบงงๆมากส่วนข้างล่างก็จะเป็นตะกร้าผ้า ส่วนอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำเราก็จะแอบๆไว้ข้างๆตะกร้าผ้าเนี่ยแหละดูดี แล้วก็เปลี่ยนสีอันนี้ให้เป็นเข้าเซตสีดำใช่เลยตามด้วยกระจกของ Slick Bathroom อันนี้เอาอีกแล้ว บักอีกแล้ว บักอีกแล้วย่อขนาดลงสักเล็กน้อยแล้วก็มาไว้ตรงนี้ ดูดีค่ะ ก็ไม่ทะลุด้วยดีมาก ห้องน้ำรับแขกของคุณลุงก็เสร็จไปอีกหนึ่งที่แล้วพร้อมกับตอนนี้เรามีเงินอยู่ 23,000 เราควรที่จะ renovate ชั้นล่างต่อหรือว่าเราควรที่จะพักก่อนเพราะว่าเราเหลือตังค์อยู่แค่ 23,000 แล้วทุกคน พักงานสร้างก่อนเรามา train พนักงานกันดีกว่า ซื้อไปเลยค่ะ Charisma 2 เล่ม
ตึงตึงตึงพนักงานอย่าเพิ่งนอนค่ะ ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือ Charisma เดี๋ยวนี้เลย
น้องน้อยหน่าสิขนาดง่วงก็คือยังมานั่งอ่านหนังสือให้นี่แหละพนักงานดีเด่น น้อยหน่าสลบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแต่เคนจิ ส่วนลุงวัดของเราเร็วเลยค่ะคุณลุงก่อนที่จะมีลูกค้าเข้ามาในร้าน โอเค เหมือนจะเรียบร้อยไม่มีใครเห็นเยี่ยมมาก ส่วนของเราเหล่าลูกค้าก็มาดูแลจัดการให้เรียบร้อยเป็นอย่างดีเลยก็คือ the best มาก ทุกคนคะหลังจากที่ดิฉันไปทำการศึกษามาแล้วว่าเราจะสามารถ rebrand ลุงวาดได้อย่างไรบ้าง และดิฉันก็ได้คำตอบแล้ว นั่นก็คือเราจะต้องให้ลุงวาดนั้นเขาศึกษาตำราแวมไพร์จนมีเลเวลถึง 14 ค่ะทุกคน แล้วลุงวาดที่เป็นแวมไพร์อ่ะจะสามารถทำเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มันสามารถ re vampire power ตรงนี้ที่ลุงวาดเคยมีมาออกทั้งหมดรวมถึง weakness ด้วยมาล้างทั้งหมดเลยแผนของเราก็คือเราจะต้องล้างทั้งหมดนี่และบิวใหม่ แต่ประเด็นก็คือลุงวาดเรามี skill vampire lore แค่ 6 เพราะฉะนั้นเลิกเล่นค่ะลุงวาดแต่ก่อนอื่นก็คือกลับร่างมาเป็นคนก่อนได้เปล่าเรามาซื้อหนังสือแวมไพร์ก่อนหนึ่งเราก็ได้หนังสือไปแล้วนี่ อ่าน too ten to do this oh my god ลุงรัฐยังไม่สามารถทำอะไรได้และเหล่าพนักงานของเราก็เข้านอนกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมีเงินอยู่ 27,000เรามาเข้า build mode จัดแจงโซนให้ลุงวาดกันดีกว่าโซนตรงนี้ที่ฉันอยากจะทำให้เป็นแบบว่าที่กินข้าวนะคะคราบสกปรกตรงนี้ออกไปให้หมดก่อนกำแพงผุพังอันนี้เราก็ซ่อมแล้วเรียบร้อยแน่นอนว่าบ้านสไตล์นี้ของลุงวาดก็ต้องเป็น Dark Academia ใช่ปะล่ะอันนี้มันขลังมาก baby เราจะมาทำตรงนี้เลยดำๆทึมๆ แล้วผนังอันนี้ของ Life and Date มัน the best มาก แต่เอาจริงงานพื้นนี้มันดูดีอยู่แล้วนะงั้นเราก็เอาพื้นแบบนี้เลยละกันเอาเป็นสีประตูให้เป็นสีทึมเหมือนกันแบบนี้นึกอะไรไม่ออกขอวางพรมก่อนเลยพรมอันนี้ของ Get Famous ว้ามันก็ต้องโต๊ะกินข้าวแบบ grand ๆปะเหมือนโต๊ะตัวนี้จะ bug เราไม่สามารถ stack เก้าอี้ได้เลยทำไมอุ้ยอันนี้ก็so glam ดีมากเลยเก้าอี้ได้ไหมเก้าอี้ stack ได้งั้นเราก็จะเอาเก้าอี้ที่มันหรูหราที่สุดว้ายอันนี้ของ Life and Death มันฮารุฮาราฮารุฮารีมากบึ้มบึ้มอันนี้แล้วก็อันนี้ so good แล้วฝั่งตรงนี้ก็จะต้องมีชั้นวางเชิงอะไรสักอย่าง <gasps> ขลังไหม Jungle Adventure so Dark Academia ดีมากเลยค่ะ baby ส่วนตัวเราก็จะเป็นเชิงเทียนสีดำแบบนี้ จังไงจังไงไปเราก็ต้องติดรูปปะซึ่งรูปเนี้ยมันคือของ Guidey the Ghost จากภาค Paranormal Stuff คือคำถาม Guidey the Ghost เกี่ยวข้องอะไรกับลุงวาดของเรา คือเราไปทำหน้ามาแล้วเราจะลึกหน้าเก่าของเรา <laughs> กล้องกรอบดำอันนี้สิคะ อันนี้ Princess Cornelia เราอาจจะแบบติดไว้เพื่อเป็นแบบเรารู้จักเขาอะไรประมาณนี้ไหมเรามีรูปโรงเรียนฮอกวอตส์นี่ไง เราไม่มีกรอบสีใกล้เคียงกันเลยนี่ไง อันนี้เป็นของหมาป่า แต่มันก็ขลังดีไหมอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นหน้าเราที่โดนหมาป่าข่วนเอาแต่ก็I care เป็นการย้ำเตือนว่าบ้านเราไม่ถูกกับบ้านเขาอู้ให้ความเป็นแบบ Dark Academia อยู่นะ แบบนี้ตั้งไว้นี้ดีไหม <gasps> มันก็ให้ความรู้สึกแบบกลางดีมาก การตกแต่งก็ไม่มีอะไรมากค่ะ โดยการเอาต้นไม้ใบชาใบหญ้าอะไรเนี้ยมาประดับ พร้อมกับงานเทียนและงานหนังสืออะไรประมาณนี้ไว้ ห้องกินข้าวสไตล์ Dark Academia ในแบบของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยน่าจะทำให้ลุงวัดรื่นรมได้อยู่ไหมตอนอ่านหนังสือ เสียหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะแน่บอกเลย ส่วนตรงนี้ยังไม่ทำก็ตีผนังแบบนี้ไปก่อนละกัน เออแต่ดิฉันเพิ่งเห็นว่าลุงวาดมี point ความพึงพอใจถึง 1,000นะตอนนี้ ดิฉันคิดว่าเราสามารถ redeem อะไรสักอย่างเพื่อมาเป็นประโยชน์ต่อเราได้ไหมมันมีระหว่าง unique appearance ที่ทำให้ใครก็ตามที่เจอหน้าลุงวาดนะรู้สึกตกหลุมรักเลย เพราะว่าเรามันโคตรที่จะ unique กับ speed reader แต่คุณลุงของเราก็คือเขาเป็นแบบ fast learner อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะซื้อนี่แล้วกันนะคะ unique appearance ทำห้องให้สวยๆนางเลือกอ่านตรงกระแป๋ง โอเค เห็นปะบอกแล้วว่านางเป็นคนแบบ fast learner ดูหลอดสีเขียวที่ขึ้นสิคะ อันนี้ไม่ได้เร่งอะไรเลยนะ ขึ้นเร็วมาก แล้วตอนนี้กำลังจะเป็นเวลาตี 5เพราะฉะนั้นเหล่าพนักงานของเรา หลับ happy ดีหรือยัง โอเคแล้วนี่ตื่นค่ะ ตื่นมาทำงานเดี๋ยวนี้นะคะปวดฉี่เธอมาใช้ห้องน้ำที่สร้างจาก Slick Bathroom เลยค่ะน้อยหน่าเธอจะต้องติดใจแน่นอน ยังไงล่ะ พนักงานก็ช่วยกันทำอาหารไปนะคะ ส่วนคุณลุงได้เลเวลเท่าไหร่แล้วเลเวล8แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาจริงคุณลุงอ่านแป๊บเดียวคุณลุงก็น่าจะทำน้ำยาล้างทุกอย่างได้ละ เชื่อฉัน เนี่ยเลเวล9แล้วเร็วเวอร์วันนี้เราจะเปิดร้านแบบให้ลูกค้าจับจ่ายใช้สอยเองละกัน เราจะยังไม่เปิดหน้าร้าน เพราะฉะนั้นวันนี้พนักงานของเราจะต้องนั่งเรียนหนังสือเหมือนกับลุงวาดเสร็จแล้วอ่านหนังสือด้วยนะหนูขึ้นแจ้งเตือนบอกว่าลุงวาดสามารถที่จะซื้อหนังสือเล่ม3ได้แล้วงั้นเราก็มาเลยไปที่ Vampire Secret ซื้อแล้วก็มาซื้อเล่ม3เล่ม3 250 แต่เรารวยค่ะจัดไป1ซีนนี้มันอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าลุงวัดหน้าใหม่หล่อมากพร้อมกับมีหน้าเก่าที่อยู่ข้างหลังเราแบบ นี่ไงทุกคนในที่สุดลุงก็ค้นพบสิ่งนี้แล้ว Draft of Reconfiguration Oh my god ชื่ออ่านยากจัง Valdelas ได้เรียนรู้ว่ามันมีเครื่องดื่มที่จะทำให้แวมไพร์สามารถ reset พลังของพวกเขาได้ ตอนนี้ Valdelas สามารถทำเครื่องดื่ม Draft of Reconfiguration ได้ที่บาร์เลิกเลิกเลิกอ่านเลิกอ่าน นี่ไงเราทำได้แล้ว Draft of Reconfiguration เราจะต้องใช้ Wolfbane 2 Garlic 2 แล้วก็ Plasma Fruit 2 ต้องใช้กระเทียมด้วยแล้วลุงก็คือไม่ถูกกับกระเทียมอ่ะแย่ละ และในขณะเดียวกันบิลก็มาทวงแล้วค่ะ 6,242 Oh my god ครึ่งหนึ่งของเราเลยนะเนี่ย เราพนักงานจะต้องรีบเรียนรู้วิธีการขายแล้วนะคะ เรากำลังหมดตังค์แล้วค่ะ คือจริงๆแล้วเราสามารถซื้อทุกอย่างได้จากในคอมในเมนู Vampire Secret นะคะเนี่ยเขาขายทุกอย่างเลย แต่ว่า เราจะทำให้มันยุ่งยากนิดนึงเลยแล้วกัน โดยการเราจะออกไปตามหาวัตถุดิบเองนะคะโอเคตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆจะบ่าย 2เรายังไม่สามารถที่จะไอ้นั่นไอ้นี่ได้ เราต้องรอไปตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ลุงวา teleport มาตรงนี้ละกัน มาสอนพนักงานเผื่อจะเร็วขึ้น Oh my god เคนจิโดนผึ้งต่อยอีกแล้ว Oh my god คือผึ้งมาถึงในห้องนอนเลยเหรอลุงพนักงานลุงโดนผึ้งต่อยอีกแล้ว นี่นี่นี่เราสามารถที่จะขอให้ลุงรัฐเขามาสอนเราได้ แต่ลุงรัฐเขาจะยอมปะแล้ว Oh my god แล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย สรุปก็คือคุณลุงไม่ยอมสอน charisma ให้เคนจิแถมก็โอ้ตีกันอีกแล้วโอ้ตีกันอีกแล้วไหนสิถ้าเราลองขอให้ลุงวาดเขามาสอนน้อยหน่าได้ไหมลุงวาดเขาน่าจะแบบเอ็นดูน้อยหน่าอยู่ไหมเอ้าเขาไม่สอน Oh my god แย่มาก แต่น้องน้อยหน่านี่ก็คือนางง่วงเก่งมากนะ มันญาติดีกันไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้เองแล้วละอ่ะส่วนลุงรัฐของเราว่าเรายังเหลือวัตถุดิบอยู่นะตอนนั้นเราให้ลุงรัฐเขามาทำไวน์ละกัน เออนิดนึงนิดนึง ตอนนี้พนักงานของเรา charisma level 3กันแล้วนะคะ ขอ 5 ขอ 5 เท่านั้น แล้วฉันจะให้เธอไปพัก โอเค ใครเอา โอ้โหไม่ก็มีใครเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านเราตั้ง2จุดนี้ไม่มีคนดูแลก็คือเอาใหญ่เลยนะ เราลูกค้าพวกนี้เฮ้ยแต่ตอนนี้เป็นเวลา6โมงแล้วทุกคนลุงว้าสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้แล้ว เราต้องใช้อะไรนะเราต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคน เราต้องใช้ Wolfbane 2 กระเทียม 2 และ plasma fruit 2 ถ้าเป็นผลพลาสมาเราจำได้ว่าหลังบ้านเรามีนี่ไง พร้อมเก็บเลย มาเก็บมาเราได้กี่ลูก เราได้มา 3 ลูกพอดีเป๊ะ Wolfbane ถ้าจำไม่ผิดเหมือนในเมืองมันมีไหมนะไง Wolfbane ลุงมาเก็บเร็ว Wolfbane เราจะหากระเทียมได้จากไหนล่ะคะทุกคนเราต้องไปขโมยจากใคร เราต้องมาบ้านกระเทียมหรือเปล่า บ้านกระเทียมเขาปลูกกระเทียมไว้ไหม นั่นไงกระเทียมเจอจริงด้วย แต่ลุงเขาจะโอเคใช่ไหม เพราะว่าเราต้องมาเก็บกระเทียมไว้ด้วยแล้วลุงวานของเราก็วิ่งไปเก็บ wolfbane กับกระเทียมแล้วค่ะทุกคนอุ้ยเราได้ wolfbane มา 3 น่าจะพอดีกัน1แก้วโอ้ใช่กระเทียมอยู่ข้างหน้าลุงเก็บกระเทียมปุ๊บลุงบอกว่าอ๋อไม่ชอบกระเทียมแย่มาก ก่อนไปทำอะไรขอความกรุณาช่วยเอาเหล่านี้ไปทิ้งให้หน่อยได้ไหมและนี่เราทำได้แล้วทุกคน Draft of Reconfiguration เริ่มเลยมาลุงเจ้าของร้านโชว์ skill การทำเครื่องดื่ม โอ้ my god <laughs> ห้ามราด ห้ามราด สาวเธอห้ามราด ไม่ได้นะฉันกำลังทำเครื่องดื่ม เธอห้ามราด มาดูกันค่ะว่าเวลดิลัสจะทำเครื่องดื่มได้สำเร็จหรือไม่กระจัดกระจายไปหมดหวังว่าน่าจะออกมาได้ดี อู้สีสันมันสวยมากทุกคน ยกซดเร็วบูมมันเป็นอย่างไร ทันทีที่วาเดลัสได้ดื่ม Draught of Reconfiguration พลังของเขาก็ถูก reset เรา <gasps> ได้ power กลับมา 34 แปลว่าทุกอย่าง reset หมดเลยรวมแม้กระทั่งสีนี้ก็ reset ไปด้วยเย้เรามาดูกันว่าแวมไพร์ระดับลุงวาดนั้น ควรที่จะมี ability อย่างไร อ่านนิสัยใจคอของชาวบ้านได้ 1. ก็ทำให้คนหลอนก็น่ารักดี 1. Internally welcome เราสามารถที่จะ unlock ทุกบ้านและเข้าไปโดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่อง 1. แล้วก็ใช้ Vampire Energy น้อยลงมาอีก 1. Vampiric Charm ทำให้ซิมที่อยู่ใกล้ๆวาลเดรัสนั้นเกิดความลุ่มหลงในตัวของวาลเดรัสมันต้องอันนี้ปะเราขอเอาเป็นแบบเลเวล2เลย สามารถสั่งใครทำอะไรก็ได้ นี่แหละบอกเรามาก ก็อันนี้ Influence Emotion ทำให้ซิมที่อยู่ใกล้คุณลุงนั้นมีความรู้สึกพิเศษ something something และเราก็จะต้องมาเลือก weakness กันด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกสิ่งนี้นะคะ uncontrollable hissing คุณลุงจะไม่แยกเขี้ยวใส่ใครอีกทั้งนั้น แต่ว่าเราจะให้เหมือนเดิมนะคะ คือคุณลุงเขาผิวบางระดับ 2 เลย แล้วก็เป็นอันนี้ day phobia คุณลุงจะรู้สึกอ่อนแอมากในตอนกลางวัน แล้วคุณลุงก็จะหิวอยากจะจุ่มคอบ่อยขึ้น ก็จะเป็นอันนี้คุณลุงไม่สามารถที่จะกินอาหารมนุษย์ได้เลย อันนี้น่าจะช่วยเรานะมันต้องแบบนี้สิพลังแวมไพร์จู่ๆเราก็รู้สึกว่าคุณลุงหล่อขึ้นแบบกระทันหันไหมและไหนๆเรากำลังจะกลายเป็นคนที่หล่อที่สุดในเมือง เอามาเข้า cast แต่งตัวให้ลุงกันดีกว่าอีคุณลุงก็อยู่มาสักพักแล้วไหมคุณลุงก็ควรที่จะผมยาวขึ้นสักเล็กน้อย ว้ายโอปป้าสลังเฮเขาว่าคนปากชมพูนั้นน่าคบหาโอ้ my god ปากแดงเชียว ประมาณนี้น่าจะกำลังดูดี แต่คุณลุงเขาก็ยังคงผอมกระหล่องกองอยู่ดี โอเค เพราะฉะนั้น อุ๊ย เสื้อผ้านี้มันดีมาก คือลุคเหมือนเดิมแต่หล่อ โอ้ my god กางเกงเอวสูงกันดี และนี่ก็คือลุคใหม่ของคุณลุงนะคะ โอ้ my god พอผมยาวขึ้นแล้วมันก็ดูแบบ charming baby มันถึงเวลาหรือยังคะ มันถึงเวลาที่ทุกคนในหมู่บ้านนี้จะต้องตกหลุมรักเราแล้วหรือยัง <laughs> ไหนซิทดสอบเลย โอ้ my god คนนี้เขาไม่ชอบหน้าเราแบบขั้นสุด ลองพยายามพูดคุยกับพี่คนนี้วิเหมือนเขาจะ Oh my god คุณลุงได้รับมิตรภาพแล้วค่ะ Oh my god แล้วตอนนี้คนที่คุณลุงชอบอยู่ตรงนี้มีแม่สาวแอล อย่างไรดีทุกคน เราจีบเขาดีไหม เราก็จะปล่อยให้คุณลุงพูดคุยกับลูกค้าไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเขาขึ้นเขียวกับใครมากที่สุด นี่ A Rolling Visage มาดูกันค่ะว่าพลังเสริมเสน่ห์ของแวมไพร์จะเป็นอย่างไร ใครจีบกันก็ไม่สนละ ทุกคนจะต้องรู้สึกตกหลุมรักฉัน มาละหนึ่ง Oh my god นี่แหละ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  คือลุงไม่ได้เริ่มจีบเขานะ เขามาจีบลุงก่อนนะคะ โอ้ my god พลังมหาศาลมาก จีบก็ได้ซื้อไวน์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนกลับหมดเลยงง เริ่มเลย ไหนดูซิพลังของลุงก็สามารถที่จะให้คนรอบๆข้างเนี่ย มีความรู้สึกแบบไอ้นู่นไอ้นี่นั่นได้ด้วยนะ ฮัลโหลทำไมมีแต่ผู้ชายคะตอนเนี้ยใครตรงสเปคลุงก็ไม่กอดหรือยังไง นี่เรากำลังจะเล่นซีรีส์วายตลอดไปเหรอคะ คือว่าแผนนี้สำเร็จแต่ว่าเราจะขอ disclaimer ก่อน รุ่น generation กับลุงวาดนั้น เราจะไม่เล่นวายนะคะทุกคน เราอยากจะให้ลุงวาดมีแฟน มีภรรยาเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นไปรอลุ้นใน generation ต่อไปละกันนะคะทุกคน แต่ใน generation นี้ generation เริ่มต้น เราจะไม่เล่นวายนะคะ baby ถือว่าเข้าใจตรงกัน โอเค สิ่งต่อไปที่เราอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการทำคริสตัล ถ้าเราอยากจะทำคริสตัลที่เพิ่มความสัมพันธ์เหมือนที่คุณผู้ชมทำเราจะต้องใช้อะไรอะมี Fire Opal ซิมจะสำเร็จในการจีบชาวบ้าน ถ้าเราไปออกเดทก็จะ complete ได้ง่ายขึ้น นี่ไงเราเจอแล้ว turquoise ซิมจะสามารถปั้น skill charisma ได้เร็วขึ้น แล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จกับการสร้างเพื่อนนะคะ โอ้มีหลายอันที่เราสนใจเยอะเลยเนี่ย งั้นแปลว่าลุงของเราจะต้องออกไปตามหา turquoise แล้วเราก็อยากจะได้ Fire Opal ด้วยอันนี้ และเราก็อยากได้อันนี้ด้วย Amethyst เอามาให้พนักงานนะคะ พนักงานเราจะได้ Energy ตอนที่พนักงานหลับ ถ้าเราได้ Plumbite อันนี้ มันจะทำให้ค่าความต้องการของซิมลดลงช้าสุดๆ เราจะให้ลุงมาเรียนนะคะด้วยการซื้อหนังสือ มันจะมีหนังสือขายใช่ไหม อ่านไปเลยค่ะ3เล่มเพราะลุงของเราอ่านหนังสือเร็วอยู่แล้ว พอเวลากลางคืนแล้วเราค่อยให้ลุงไปตามหา นั่นก็เป็นอีกวันที่พนักงานของเราจะต้องมาเสริมทักษะ skill charisma นะคะ เหมือนกับว่าพอลุงรู้สึกเครียด มันทำให้ลุงเพิ่ม skill อะไรต่างๆ ช้าลงแฮะ ฮึบเร็วลุง ลุงต้องฮึบฮัลโหลหนูเพิ่งจะ8 โมงเช้าหนูง่วงอีกแล้วหรอ วันนี้ขอ charisma level 5นะคะ พนักงานลุงวาดของเราตอนนี้ก็คือไม่ยอมอ่านหนังสือแล้ว เพราะว่านางเครียดมาก เพราะว่านางเริ่มหิวแล้วด้วย แล้วนางก็ขึ้น moodlet ว่านี่ฉันกำลังอ่านอะไรอยู่นะทำไมคุณลุงไม่เชื่อในเครื่องรางเหรอคะ โอ้ my god แกอู้เก่งจัง และน้อยหน่าก็เลเวล 5 แล้วในขณะที่เคนจิก็คืออู้ไปนอนอีกแล้ว โอ๊ยตื่นค่ะ ส่วนตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงแล้ว ถึงเวลาที่ลุงวัดจะต้องออกโรงแล้วค่ะ <laughs> ออกโรงของจริงด้วยนะ ตอนนี้ลุงวัดของเราก็คือหิวไม่ไหวแล้ว เมืองที่จะทำให้เราเจอคริสตัลเยอะที่สุดน่าจะเป็น Oasis Spring เดาก็โอ้ my god ทำไมมาที่นี่แล้วแดดยังอยู่เลยอ่ะ ลุงรีบรีบเข้ามาเร็ว ก็คือเมืองนี้พระอาทิตย์ตกไม่พร้อมกับที่ Forgotten Hollow สินะ ไม่นะ แล้วลุงก็คือตอนนี้หิวมาก เราล่อใครได้บ้างเราหวังว่าจะไม่มีใครเห็นโอ้ไม่เห็นหรอกเธอเขากำลังจูจีกันเขาไม่เห็นหรอกเฮ้ยก็ทุกคนเห็นค่ะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมาลุงลุ้นมากเราอยากจะได้ Fire Opal ไหนดูสิลุงได้อะไร คือเอางี้นะ Turquoise กับ Fire Opal หายากไหมทุกคน คอมเมนต์บอกทีว่าแบบหายากขนาดนั้นไหม เราได้มาแล้วค่ะทุกคน Fire Opal ขอ turquoise ขอ turquoise ได้ฟอสซิล Oh my god I want some turquoise แวมไพร์และผีอยู่ในเฟรมเดียวกัน Treasure Map Treasure Map คืออะไรอ่ะ คือเรากำลังจะได้สมบัติแล้วทุกคน มาดูกันว่าลุงจะให้อะไรกับเราบ้าง หลังจากที่เราหายไปค่อนวันมาเลยก็คือ ไม่ได้เลยค่ะ มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วโอ้ยเซ็งแต่ไม่มีสาวคนไหนที่ลุงชอบเลยเหรอ เราจะไม่เล่นวายเราจะไม่เล่นวายกลับบ้านกับลุงไป กลับบ้าน คนหล่อเนี่ยทำอะไรก็ดูหล่อเนาะ ได้แล้วแล้วลุงก็ทำสำเร็จ น่าจะยังใช้ไม่ได้ น่าจะต้องรอชาร์จก่อน เราให้ลุงวานไปพักแล้วนะคะ เรามาทดสอบ skill ของน้องน้อยหน่ากันว่าน้องจะขายได้แค่ไหน แล้วตอนนี้เคนจิก็กำลังเรียนรู้ skill การขายอย่างขมักเขม้น นี่แหละ เออ สู้น้องไป ฮึบฮึบฮึบ charisma level 5 ขายออกช้าแต่ก็ขายออกได้อยู่ แปลว่าเราจะต้องมี charisma สูงกว่านี้ ทีนี้เราอยากรู้เลยว่าลุงวาจะขายออกได้เร็วขนาดไหน ก่อนขายก็ใช้พลังเสน่ห์แวมไพร์ไปด้วยเลย อ่ะเนี่ยแหละทำสองอย่างพร้อมกัน ยิงปืนหนึ่งตัวได้นกสองนัด อะไรอะทำไมลุงถึงชอบแต่ผู้ชายคะตอนนี้มีผู้หญิงสักคนไหมที่ลุงจะชอบอะทุกคนมาตรงนี้คือทุกคนโดนมนต์สะกดนะคะ4 ทุ่มแต่ลุงขายได้มา 4,000 แล้วนะ ชั่วโมงละพันเลยปะเนี่ย อาจจะดูเหมือนขายไม่ค่อยออกนะคะ แต่จริงๆแล้วเราแบบมีของเยอะมาก อีกแล้วใครมาทีโอ้ my god ฝั่งเครื่องรางของเราก็กำลังชาร์จอีก 6 ชั่วโมงถึงจะชาร์จเต็ม Oh my god what's that no what จูจู จูจู อ้าอ้า ทุกคน ลุงโดนลักพาตัวไปแล้ว เหลือไว้แต่แสงไฟจางๆ คือลุงไปต่อยตีกับเอเลี่ยนบ่อยเหรอ จนแบบเขาแค้นปะน้อยหน่าตื่นธุรกิจยังต้องเดินต่อไปนะคะ แต่ว่าพลังของคุณลุงก็คือยังคงอยู่นะ ดูสิทุกคนก็คือโดนมนต์สะกดหมดเลย แต่วายอยู่ได้อีกแค่1 วันเท่านั้นนะ ต้องรีบขายแล้วอู้ ต้นมะนาวก็โตแล้วทุกคนวู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว my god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  น่ากลัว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  ลุงโอเคไหม ไม่ใช่ลุงกลับมาแล้วท้องป่องนะ เครียดนะ เคนจิตื่นค่ะมาสลับกะกันน้อยหน่าแล้ว คืองี้นะ เซตเนี้ยวันเนี้ยจะขายหมดไหม คือมันเยอะมาก แล้วก็มันจะเสียภายในอีก1วันเท่านั้น ดิฉันหวังว่าเคนจิจะขายได้เยอะกว่าน้อยหน่านะ อู้นี่ไงขายออกแล้วหนึ่งอุ๊ยทุกคนเราลืมเลยว่าเราชาร์จคริสตัลไว้อยู่นี่ ซึ่งมันน่าจะใช้ได้แล้วใช่ไหมนี่ไงใช้ได้แล้วเรืองแสงเรืองรอง แล้วพอกดใส่แหวนก็จะมาอยู่บนนิ้วของลุงบัสแบบนี้ ซึ่งอุ้ยมันดูขลังมาก ลุงไม่ชอบใครเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เขียวกับใครขนาดนั้น แต่ประเด็นก็คือคนใหม่ๆที่ลุงเจอก็คือ ลุงไม่ชอบใครเลย ยกเว้นผู้ชาย มาลุ้นกันต่อใน EP 4 แล้วกันนะคะ ว่าลุงจะหาแฟนได้สักทีแล้วหรือยัง และคฤหาสน์หลังนี้จะ renovate เสร็จกี่โมง ขออภัยที่ EP 3 นี้เรามาช้ากันอีกแล้วนะคะ และแน่นอนว่า EP 4 ก็คงจะมาช้าอีกเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่ยังคงรอติดตามดูซีรีส์นี้อยู่นะคะ เราหวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ จุ๊บมา